คือบัฟเฟตเขาพูดไว้ในการประชุมประจำปีของ Berkshire Hathaway หลายครั้งแล้วนะไอ้เรื่องหุ้น Oxy เนี่ยปู่ก็มองว่ายังไงก็ตามไอ้พลังงานดั้งเดิมมันเป็นสิ่งจำเป็นนะปู่ก็เก็บอย่างต่อเนื่องมาตลอดยิ่งกระแสมันหันไปหาพลังงานทดแทนหันไปหาไอ้ renewable energy มากเท่าไหร่เนี่ยนะมันก็อาจจะทำให้พลังงานดั้งเดิมเนี่ยยิ่งราคาต่ำลงแต่มันก็จะมาขึ้นตอนที่เกิดสงครามยูเครนรัสเซียนี่แหละ Oxy เนี่ยเขาไปลงทุนในพวกสตาร์ทอัพลงทุนในเขาเรียกว่า Carbon Capture Storage ก็คือเวลาพวกบริษัทผลิตน้ำมันหรือว่าจะเป็นสายการบินจะเป็นอะไรก็ตามที่มันปล่อยคาร์บอนออกมาเนี่ยมันก็จะต้องมีเครดิต พวกสตาร์ทอัพพวกนี้เขาจะดูดคาร์บอนที่ปล่อยออกมานะครับเอากลับลงไปในดินไอ้ตรงเนี้ยมันเป็นเทรนด์แห่งอนาคตเพราะฉะนั้นนี่ก็คือคำตอบว่าทำไมปู่ถึง ลงทุนใน Occidental Petroleum เยอะมากแล้วก็อีกเหตุผลหนึ่งก็คือว่าปู่ชอบหุ้นที่ราคาไม่แพง นะครับ Oxy เนี่ยเป็นบริษัทที่ตอนนี้ผลิตกระแสเงินสดดีมาก Berkshire Hathaway เป็นพอร์ตที่ใหญ่มากถูกไหม
ค่ะ
ปัญหาของปู่ก็คือว่าไม่มีที่ลงให้กับเงินของตัวเอง นะครับก็เลยต้องลงในบริษัทที่มันใหญ่นะครับแต่ว่าถ้าขนาดเล็กไซส์มันเล็กเนี่ยปู่เขาไม่ลงเพราะว่าลงไปมันก็ไม่ได้เกิด Impact กับ พอร์ตรวมของเขา ถ้าคุณอยากลงทุนแบบปู่ คุณต้อง ทำให้ได้เหมือนปู่ แต่ไม่ใช่สิ่งที่ปู่ทำในวันนี้เช่นคุณต้องซื้อหุ้นที่เหมือนกับ BYD เมื่อ 10 กว่าปีที่แล้วตอนที่ปู่ซื้อไม่ใช่ซื้อหุ้นแบบ Oxy ในวันนี้
ล่าสุดเนี่ยค่ะพี่อาร์ตที่ปู่บัฟเฟตเขาไปลงในตัวที่เป็นปิโตรเลียมเนี่ยหนักเลย อยากรู้ว่าในมุมมองของพี่อาร์ตเนี่ยค่ะว่าคิดว่าทำไมเขาถึงเลือกไปลงในมุมเลือกไปลงในหุ้นที่เป็นน้ำมันหรือว่าพวกปิโตรเลียมพวกอะไรแบบนี้ทั้งที่จริงๆมันดูเหมือนว่า EV ค่อนข้างที่จะมาแรงแบบนี้หรือว่าหุ้นเทคอาจจะน่าสนใจในช่วงนี้อย่างเงี้ยค่ะ
ครับ คือบัฟเฟตเขาพูดไว้ในการประชุมประจำปีของ Berkshire Hathaway หลายครั้งแล้วนะ ไอ้เรื่องหุ้น Oxy เนี่ยนะฮะชื่อเต็มๆคือ Occidental Petroleum นะฮะ
ค่ะ
ก็บัฟเฟตก็ถามคนก็ถามบัฟเฟตว่าทำไมถึงเข้าไปซื้อ ใช่ไหมฮะแล้วจริงๆก็เก็บมาตลอดเนาะเก็บมาตั้งแต่เนี่ย ไม่ถึง 10% มาจนถึง 10% 15% แล้วก็ 20% ตอนนี้จะ 30% แล้วนะครับคำตอบของปู่ก็คือว่ายังไงคุณก็ต้องใช้ พลังงานดั้งเดิม นะฮะพลังงานที่มาจากฟอสซิลเนี่ยยังไงก็เป็นเรื่องจำเป็นเสมอ นะครับ แล้วก็ ยิ่งกระแสมันหันไปหาพลังงานทดแทน หันไปหาไอ้ renewable energy มากเท่าไหร่เนี่ย นะมันก็อาจจะทำให้พลังงานดั้งเดิมเนี่ยยิ่งราคาต่ำลง นะครับ แต่มันก็จะมาขึ้นตอนที่เกิดสงครามยูเครนรัสเซียนี่แหละ นะฮะ เพราะฉะนั้น ปู่ก็มองว่ายังไงก็ตามไอ้พลังงานดั้งเดิมมันเป็นสิ่งจำเป็นนะปู่ก็เก็บอย่างต่อเนื่องมาตลอด นะฮะแล้วถ้าเกิดไปฟังที่ผมสัมภาษณ์ที่พี่สัมภาษณ์ พี่มนตรีนิพิษวิทยานะฮะแกก็เป็นผู้ร่วมก่อตั้งไทย VI ก็ แกก็พูดถึงตัวนี้ไว้นะ อยากให้กลับไปฟังกันนะครับคนที่ยังไม่ได้ชมคลิปนั้นนะรายการ The Art of Perspective พี่สัมภาษณ์พี่มนเนี่ยแกก็บอกว่า Oxy เนี่ยเขาไปลงทุนในพวกสตาร์ทอัพ นะครับที่มันทำ ลงทุนในเขาเรียกว่า Carbon Capture Storage หรือ CCS ก็คือเวลาพวก บริษัทผลิตน้ำมันหรือว่าจะเป็นสายการบินจะเป็นอะไรก็ตามที่มันปล่อยคาร์บอนออกมาเนี่ย นะฮะ มันก็จะต้องมีเครดิตนะฮะ พวกสตาร์ทอัพพวกนี้เขาจะดูดคาร์บอนที่ปล่อยออกมานะครับเอากลับลงไปในดิน นะครับเพราะฉะนั้นก็คือคุณปล่อย pollution ออกมานะฮะคุณก็เอากลับคืนมานะฮะเพราะฉะนั้นไอ้ตรงเนี้ยมันเป็นเทรนด์แห่งอนาคตซึ่งพี่ก็รู้จากพี่มน
เดี๋ยวสักครู่หนึ่งนะคะ เนื่องจากว่าตอนนี้อาจจะมีปัญหาเรื่องของสัญญาณเล็กน้อยนะคะ ระหว่างนี้ถ้าเกิดว่ามีคุณผู้ชมท่านไหนที่ มีคำถามอะไรเพิ่มเติมเนี่ยสามารถพิมพ์เข้ามาไว้ได้เลย พี่อาร์ตค่ะ
ครับกลับมายัง
กลับมาแล้วค่ะ
กลับมาแล้วนะโอเค
ค่ะ
ก็คือไอ้ Carbon Capture Storage หรือ CCS เนี่ยมันก็เป็นสตาร์ทอัพที่ Oxy เขาไปลงทุนไว้เยอะนะครับอันนี้พี่ก็เพิ่งทราบจากพี่มนต์น่ะ ก็ทำให้จริงๆก็พอจะมองเห็นนะว่าบัฟเฟตต์อาจจะเล็งเห็นอะไรมากกว่าพลังงานดั้งเดิม นะฮะเพราะฉะนั้นนี่ก็คือคำตอบว่าทำไมปู่ถึง ลงทุนใน Occidental Petroleum เยอะมากแล้วก็อีกเหตุผลหนึ่งก็คือว่าปู่อ่ะชอบหุ้นที่ราคาไม่แพง นะครับ Oxy เนี่ยเป็นบริษัทที่ตอนนี้ผลิตกระแสเงินสดดีมาก นะครับ ก็เรียกว่ากระแสเงินสดจากการดำเนินงานรวมถึง cash ที่อยู่ในงบดุลน่ะ เยอะมากนะครับเยอะมากเงินสดต่อหุ้นก็สูงนะเพราะฉะนั้นก็เข้าตำราทุกอย่าง ที่ปู่จะเข้าไปซื้อ นะฮะแล้วปู่เนี่ยแกจะไม่ลงทุนตามกระแส อย่างถ้าโลกทั้งโลกเขาไปลงทุน EV กันนะแกก็ไม่เอาด้วย นะฮะแกก็มาเนี่ยแหละ น้ำมันแบบดั้งเดิมนะครับ ก็นี่ก็คือเหตุผลว่าทำไมปู่ถึงเก็บเพิ่มอยู่เรื่อยๆซึ่งส่วนตัวไม่ได้เซอร์ไพรส์เนาะแล้วก็ จริงๆอ่ะถ้าเกิดแกซื้อได้ทั้ง 100% แกคงซื้อไปแล้วอ่ะ นะฮะแต่นี้มันต้องค่อยๆเก็บใช่ไหมก็เลยเนี่ยแต่ก็เกือบ 30% แล้ว นะครับเพราะฉะนั้น โดยส่วนตัวไม่ได้เซอร์ไพรส์เลยเนาะกับการที่ปู่เก็บหุ้นตัวนี้มากขนาดนี้รวมถึง อันนี้พูดเติมจากที่น้องโฟนถามนะครับ คือ BYD ปู่ขายไปเยอะนะฮะก็จริงๆพี่ก็คุยกับคุณคริสมา เป็นปีละเรื่องนี้ว่าทำไมปู่ถึงขาย แล้วก็พอ เปิดหุ้นออกมาทีนึงก็ พบว่าสัดส่วนการถือครองมันลดลง ใช่ไหมฮะ ก็ ที่พี่เคยวิเคราะห์ไปคือมันเป็นเรื่อง geopolitics นะครับ แต่จริงๆมันก็ มีเรื่องอื่นด้วยนะฮะ ก็คือตอนนี้การแข่งขันในตลาด EV มันก็เป็น Red Ocean แหละ นะครับ เมื่อบวกกับการที่มันเป็นหุ้นจีนเนี่ยใช่ไหมเกิดจีนไปยึดไต้หวันเกิดแล้วเกิด trade war เกิด สงครามไม่ว่าจะเป็นสงครามการค้านะดีไม่ดีกลายเป็นสงครามโลกอย่างเงี้ยนะครับมันก็มีความเสี่ยงอยู่ นะครับเพราะฉะนั้นนี่ก็เป็นเหตุผลที่มันสุกงอมนะฮะประกอบกับการที่ปู่เขาได้กำไรมา 30-40 เด้งแล้ว นะครับเพราะฉะนั้นการที่จะปล่อย BYD ออกตอนนี้นะจะทยอยค่อยๆขายทิ้ง ก็ไม่ใช่เรื่องแปลกอะไร นะครับ โดยสรุปก็คือว่ามันก็เหมือนเดิมอ่ะมันเป็นอย่างนี้มาหลายไตรมาสแล้วซื้อ Oxy ขายตัดขาย BYD นะครับ
ค่ะ
เพราะฉะนั้น move ของปู่ เรียกได้ว่าไม่ได้เซอร์ไพรส์ครับ ในที่อัปเดตล่าสุดนะครับ
อืมอย่างนี้ถ้าสมมติว่าวันนี้สมมติว่าเฟิร์นเป็นนักลงทุนมือใหม่หรือว่ามีใครที่อยากจะเป็นนักลงทุนเหมือนกันแต่ว่าวันนี้ไม่รู้ว่าจะเริ่มที่ไปลงทุนที่หุ้นตัวไหนหรืออะไรยังไงแต่ว่าเห็นปู่บัฟเฟตเขาไปลง แบบนั้นแบบนั้นแบบนี้อย่างเงี้ยค่ะพี่อาร์ตมองว่าถ้าสมมติว่าอยากลงตามพอร์ตปู่เขาเลยอย่างเงี้ยพี่อาร์ตว่า work ไหมคะสำหรับนักลงทุนมือใหม่
คือ การลงทุนแบบปู่เนี่ย อันนี้พี่พูดหลายครั้งว่าปู่เขา Berkshire Hathaway เป็นพอร์ตที่ใหญ่มากถูกไหม
ค่ะ
ปัญหาของปู่ก็คือว่าไม่มีที่ลงให้กับเงินของตัวเอง นะครับก็เลยต้องลงในบริษัทที่มันใหญ่อะ ถึงแม้จะเป็นบริษัทที่มี growth ดี นะครับแต่ว่าถ้าขนาดเล็กไซส์มันเล็กเนี่ยปู่เขาไม่ลงเพราะว่าลงไปมันก็ไม่ได้เกิด impact กับ พอร์ตรวมของเขา นะครับ แต่ว่าเราเนี่ยไม่เหมือนปู่ถูกไหมพอร์ตเราไม่ได้ใหญ่เหมือนปู่ นะครับเพราะฉะนั้นการที่เราจะซื้อเนี่ย นะฮะ เรายังมีโอกาสหวัง growth มากกว่า นะฮะเรามีโอกาสอยู่เต็มไปหมดมากกว่าปู่ นะครับหุ้นดีๆที่เราไปซื้อได้เนี่ยมีอยู่ทั่วไปหมด นะครับเพราะฉะนั้น ถ้าใครจะไปลงทุนตามปู่ นะไปซื้อหุ้น Oxy ส่วนตัวพี่ก็มองว่ามันไม่จำเป็นนะครับเพราะเรามีโอกาสมากกว่าปู่ นะครับ ไอ้ Oxy ที่ปู่ซื้อเนี่ยนอกจากว่ามันมีหุ้นให้ซื้อพอแล้วนะก็คือปู่เขาก็หวัง กระแสเงินสดถูกไหมแต่คุณยังไม่ได้รวยเหมือนปู่อ่ะพอร์ตคุณยังไม่ได้ใหญ่ขนาดนั้นคุณก็ต้องเน้น growth ถูกไหมคุณก็ยังมีหุ้นที่ตัวเล็กหน่อย นะครับหุ้นขนาดกลางให้คุณไปซื้อได้ แล้วก็อาจจะได้ผลตอบแทนมากกว่านะครับ เพราะฉะนั้นก็นี่ก็คือคำตอบว่า คุณไม่จำเป็นต้องลงทุนแบบปู่ หรือซื้อหุ้นตัวเดียวกับปู่เพราะว่าโอกาสคุณมีมากกว่าปู่ นะฮะพูดเหมือนพูดฟังดูก็ตลกนะแต่เป็นเรื่องจริงคือคุณมีโอกาสมากกว่าปู่จริงๆนะณวันนี้ นะครับ ถ้าคุณอยากลงทุนแบบปู่อ่ะ คุณต้อง ทำให้ได้เหมือนปู่ แต่ไม่ใช่สิ่งที่ปู่ทำในวันนี้เช่นคุณต้องซื้อหุ้นที่เหมือนกับ BYD เมื่อ 10 กว่าปีที่แล้วตอนที่ปู่ซื้อ นั่นแหละ คือหุ้นที่ควรจะลงทุนนะครับไม่ใช่ซื้อหุ้นแบบ Oxy ในวันนี้ใช่ไหมที่มันโตช้าแล้ว นะครับ ประมาณนี้
ก็แปลว่าหุ้นที่ กำลังจะเข้าสู่ช่วงที่โตหรือว่า growth ของมันอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ยังน่าสนใจสำหรับนักลงทุนมือใหม่
ครับ
ในสาย VI ถูกไหมคะ
ใช่ครับคือถ้าเป็นนักลงทุนเน้นมูลค่าเนี่ยมันก็มีหลายแนวเนาะ ถ้าเป็นแนวแบบ defensive ซื้อแบบปันผลเยอะๆ ก็ได้ซื้อของราคาถูกแบบซิกเกอร์บัตอะนะไอ้พวกหุ้นที่มันขายแบบราคาต่ำเตี้ยติดดินเลย นะครับแล้วรอให้ราคามันมา realize มูลค่าเนี่ย ก็ได้ หรือว่าจะซื้อหุ้นที่ จะเป็นแนว growth นะเน้น growth หน่อย ต้องการสร้างการเติบโตให้กับพอร์ตเนี่ย เราก็ต้องซื้อหุ้นที่ มันมีการเติบโตมากหน่อยใช่ไหมฮะเป็นหุ้นที่มันยังไม่ได้โต มันยังเหลือ โอกาสเติบโตอีกเยอะหรือว่าที่เขาใช้คำว่า TAM อะ Total Addressable Market นะครับยังมีโอกาสขยายธุรกิจไปได้อีก นะฮะแล้วก็ ดูที่ Market Cap ด้วยนะครับ Market Cap วันนี้ยังไม่ใหญ่มาก ใช่ไหมฮะวิธีง่ายๆคือเรา benchmark อะลองเทียบธุรกิจแบบเดียวกันในต่างประเทศ ใช่ไหมฮะ ของเขาเนี่ยมันโอ้โห Market Cap สมมติ100 บาทแล้ว แต่ไอตัวเนี้ยนะในเมืองไทยหรือในประเทศไหนก็ได้ในเวียดนามเนี่ย มันยังแค่8 บาทใช่ไหมเพราะฉะนั้น ถ้ามันเติบโตไปเนี่ยมันก็มีโอกาสที่จะเป็นเหมือนธุรกิจแบบเดียวกันในอีกประเทศหนึ่ง ใช่ไหมฮะดังนั้นเราก็ต้องดู Market Cap ด้วยดูว่ามันยังไม่ได้สูงเกินไป นะครับในเนี้ยมันก็จะย้อนกลับไปตอบคำถามน้องโฟนที่ถามว่า ไอ้ Nvidia มันควรซื้อไหมใช่ไหมตอนนี้ Market Cap มันใหญ่ที่สุดในโลกแล้ว คุณเป็นคนตัวใหญ่ที่สุดแล้วคุณจะโตได้อีกแค่ไหนถูกไหม แต่ถ้าเกิดคุณเป็นคนที่แบบยังโตไม่เต็มที่นะถ้าเป็นเด็กอายุประมาณ15โอ้โหกว่าคุณจะอายุ20คุณยังโตได้อีกหลายปีถูกไหม
ค่ะ
นะฮะ เพราะฉะนั้น ก็ต้องอันดับแรกเลยต้องเลือก แนวทางของตัวเองให้ได้ก่อนว่า ตัวเองจะเป็นแนวไหน นะครับ ถ้าจะอยากสร้างพอร์ตให้มันเติบโตอยากรวยอ่ะ ก็ต้องมองหา growth ถูกไหม แต่ถ้าเกิดบางคนอาจจะ อายุเยอะแล้วนะฮะสมมุติพี่ๆ ที่อยากเข้ามาลงทุนหุ้นแต่อายุเยอะแล้วเนี่ย อาจจะมีทรัพย์สินพอสมควรไม่อยากเสี่ยง นะฮะก็อาจจะต้องเลือกตัวที่ปันผลเยอะหน่อย นะครับตัวที่มันเป็นเลือกหุ้นที่มีลักษณะ defensive นะครับหรือบางคนเนี่ย อาจจะไม่ค่อยสบายใจอ่ะคือ ถ้าเกิด ลงหุ้นที่มันมีแต่ growth อย่างเดียว นะครับก็ต้องเลือกหุ้นที่มันมีปันผลด้วย เพราะฉะนั้น ก็ต้องดู dividend ประกอบนะครับเพราะฉะนั้นตอบคำถามของน้องโฟนก็คือว่า ต้อง จำแนก แนวทางที่เราต้องการ ให้ได้ซะก่อน นะครับเมื่อจำแนกได้แล้วเนี่ย
ค่ะ
เราก็จะเดินถูกทางแล้ว เราก็จะรู้แล้วว่าเราจะเดินไปในทิศทางไหน ถูกไหมครับอย่างถ้าเป็นพี่เนี่ย
ค่ะ
พี่ก็ยังเน้น growth อยู่ นะครับเนื่องจากพี่ก็ยังอยากจะรวยกว่านี้
อืม
นะครับแล้วพี่ก็แต่ในอีกด้านนึงเนี่ย
ค่ะ
ตอนนี้พี่ก็อายุไม่ใช่น้อยแล้วนะเมื่อก่อนเนี่ยพี่ไม่สนใจปันผลเลยนะครับ <laughs> คือซื้อหุ้นพี่เป็นคนที่ได้ปันผลน้อยมากนะครับ แต่ช่วงหลังเนี่ย เฮ้ย ตัวนี้มันถูกด้วยนะ โกรทก็ยังมีแถมปันผลเกือบ 8% 9% 10% ก็มีมันก็ไม่เลวนะ พี่ก็เริ่มมองปันผลประกอบด้วยแหละ นะครับเพราะฉะนั้นมันก็เริ่มเบลนกันแล้ว เพราะฉะนั้น เด็กๆรุ่นใหม่หรือว่านักลงทุนมือใหม่เนี่ยอยากให้จำแนกตัวเองให้ได้ก่อนเพราะว่าบางทีเราไปพูดแบบตีขลุมมากไป
ค่ะ
ดร.นิเวศนะฮะอาจารย์นิเวศเนี่ย พรุ่งนี้พี่ก็จะไปหาแกที่บ้านนะแต่แกก็เป็นคน เขาเรียกว่าริเริ่มไอ้หลักการ value investing เนี่ย มันคิดโดยเบนเกรแฮม นะฮะที่อเมริกาอาจารย์ของบัฟเฟตต์เนี่ยแหละ แต่ดร.นิเวศเนี่ยเป็นคนเอามาใช้กับเมืองไทยเป็นคนแรก นะครับแต่ว่า ทุกวันนี้ มันกลายเป็นว่าอะไรที่ไม่ใช่เก็งกำไรไม่ใช่เมาอ่ะนะฮะเรียกแม่ง VI หมดเลย <laughs> เราก็เลยไม่รู้ว่าจริงๆมัน VI จริงเปล่านะฮะเพราะว่า VI จริงๆมันก็มีหลายประเภทใช่ไหมที่พี่บอกไปแล้ว VI แต่เดิมเลยมันต้องซื้อแบบ cigar butt หุ้นที่มันต่ำเตี้ยเลี่ยดินเลยนะฮะราคาสินทรัพย์มันมูลค่า100บาทขายในราคา20บาท อย่างเงี้ยคือ VI แต่เดิมแต่ VI สมัยใหม่เนี่ยแบบ Peter Lynch นะฮะ เขาก็เน้น growth ด้วยนะฮะซึ่งจริงๆหลักนี้มันมาจากฟิลิปฟิชเชอร์พี่ก็พูดไปเรื่อยนะ มันอาจจะเป็นวิชาการนิดนึงนะฮะ
ค่ะ
เพราะฉะนั้น ที่พี่จะบอกคือว่า จำแนกหาตัวเองให้เจอ นะครับแล้วการลงทุนแบบเน้นพื้นฐานน่ะ นะฮะมันก็มีหลายแบบเนาะมันไม่ได้มีแต่แบบ value investing นะมันมีแบบ value ผสม growth หรือว่าพวก growth อย่างเดียวเลยก็มี นะครับ เพราะฉะนั้น จำแนกตัวเองให้เจอวิธีจำแนกทำไง นะครับจะตัดสินใจได้ไงว่าเอ๊ะฉันจะเดินไปทางไหนฉันจะเน้น growth นะหรือว่าเอา dividend ด้วย ใช่ไหม ด้านหนึ่งเราต้องดูความจำเป็นของตัวเรา ใช่ไหมฮะอย่างน้องโฟนเนี่ยยังโสดใช่ไหมยังโสดปะ
ค่ะ
โสดใช่ไหม ไม่มีลูกนะ
<chuckles> ไม่มีค่ะ
ไม่มีลูกใช่ไหมก็ไม่มีภาระไม่ต้องผ่อนบ้านผ่อนอะไรอย่างเงี้ยเรามีกระแสเงินสดหาได้ใช่ไหมฮะเราก็ลงในหุ้น growth แต่ว่าบางคนแต่งงานแล้วมีลูกคนสองคนต้องผ่อนบ้าน <laughs> เฮ้ย มันต้องดูแบบที่มีปันผลด้วยใช่ไหม ถ้าซื้อแต่หุ้น growth เงินโยนหายโยนหายรออีก10ปี5ปีอาจจะไม่สบายใจใช่ไหมก็ต้อง ดูตัวเรา มองแบบ inside out อันนี้ด้านหนึ่งนะครับ แต่อีก ด้านหนึ่งที่จะช่วยให้ตัดสินใจได้เนี่ยคือ เราดูนักลงทุนเก่งๆใช่ไหม พี่แนะนำอันนี้ขายของเลยนะขายของแบบไม่เป็นไรมันช่องเดียวกันอยู่แล้วขายได้
ได้เลยค่ะพี่อาร์ต
ดูรายการพี่เนี่ยพี่สัมภาษณ์พี่มี่ล่าสุดใช่ไหม สัมภาษณ์แจ็คกี้อย่างเงี้ยแจ็คกี้นี่คือมาออกรายการพี่แล้วก็ตอนนี้ทุกคนรู้จักหมดแล้ว แต่ละคนมีสไตล์ที่ต่างกันครับ เราลองฟังคนที่เขาประสบความสำเร็จมาก่อน ใช่ไหมดูคนที่เขาพอร์ตหลายพันล้านเอ๊ะเขาแต่ละคนไม่เหมือนกันเลยนะ อย่างเมื่อวันซืนน้องโฟนคุยกับพี่เชาใช่ไหมพี่เชาก็อีกแบบหนึ่ง
ค่ะ
นะครับก็ลองฟังจากคนเก่งๆแล้วดูว่าแต่ละคนเขาใช้แนวทางยังไง ใช่ไหม อย่างนักลงทุนที่พี่เคยสัมภาษณ์อย่างแจ็คกี้เนี่ยเป็นคนที่แบบบ้าดีเดือดเลย ครับลงทุนแบบเป็นแนวเน้นพื้นฐานนะ แต่ว่าใจถึงเนี่ย
ค่ะ
ลงทุนหุ้นที่มันกำลังเจอวิกฤตอย่างหนัก นะครับเพื่อหวังว่าวันหนึ่งเนี่ยถ้ามันพ้นจากวิกฤตนั้นนะฮะ อย่างน้อย10เด้งต้องได้ อันนี้คือการลงทุนแบบแจ็คกี้ซึ่งเป็นคนแบบกล้าได้กล้าเสียเน้นพื้นฐานนะ
ค่ะ
แต่ว่ากล้าได้กล้าเสีย แต่ถ้าเป็นพี่มี่เนี่ยพี่มี่ก็จะมองหาโอกาสเติบโตแล้วมองไปทั่วโลกนะฮะโดยเฉพาะหุ้นจีนตอนนี้มันถูกมาก นะฮะ แต่มันก็มีอีกหลายคนที่อย่างพี่โจลูกอีสานเนี่ยอันนี้ก็เป็นอดีตนายกสมาคมไทย VI อ่ะ อันนี้แกจะ conservative กว่า นะครับ แกก็จะเป็นหุ้นถ้าลองไปดูหุ้นที่พี่โจถืออยู่ตอนเนี้ย ก็จะเป็นหุ้นที่แบบ หลายตัวปันผล10 กว่าเปอร์เซ็นต์ราคาไม่แพงพี่โจจะไม่ซื้อหุ้นแพง นะครับ
อืม
นี่เป็นต้น นะครับแต่ก็ไม่ต้องแบบเป็น
ค่ะ
cigar butt เลยเหมือนแจ็คกี้แจ็คกี้นี่จะแบบจะเป็นหุ้นที่แบบ บริษัทเหมือนดูเหมือนจะเจ๊งอ่ะ นะแล้วเข้าไปซื้อแล้วสุดท้ายมัน10เด้ง20เด้งใช่ไหมขณะที่พี่มี่ก็หวัง growth นะครับก็เป็นหุ้นที่ถูกแต่ว่าไม่ต้องเจอวิกฤตสาหัสนะ แต่เราไปเจอหุ้นที่มัน under value นะครับแล้วยังมี growth นะครับปันผลเป็นของแถมอย่างนี้เป็นต้น นะครับเพราะฉะนั้นการฟังจากพวกเซียนเนี่ยอันนี้ก็จะช่วยเราได้ นะครับเพราะฉะนั้นสรุปถ้าจะเลือกว่าจะเอาแนวทางไหนตอบคำถามน้องโฟน1คือ หาตัวเองให้เจอก่อน ภาระ
ค่ะ
ของเราบริบทชีวิตเรารวมถึงอุปนิสัยเราอย่างพี่พี่เป็นคนไม่ชอบเสี่ยงนะให้ไปทำแบบแจ็คกี้พี่ทำไม่ได้แต่ทำแบบพี่มี่พี่ทำได้นะฮะ2คือ เราฟังจากคนที่เก่งๆนะครับแล้วก็เอามาปรับใช้ บางคนก็เราทำตามเขาหมดไม่ได้ใช่ไหมเราก็เลือกเฉพาะส่วนที่รู้สึกว่าตรงจริตเราใช่ไหมเอามาผสมผสานจนเป็นการลงทุนของเรา นะจนเป็นอาหารที่เราทำอ่ะ นะแล้วเราต้องกินอาหารนั้น นั่นแหละคือสิ่งที่เราควรจะทำ นะครับอย่างที่น้องโฟนถามพี่ตอนแรกบอกเฮ้ย Nvidia ซื้อดีไหมมันเหมือนกับ ถามพี่ว่าพี่จะกิน ข้าวผัดกะเพราดีไหมใช่ไหม ก็ มันก็บอกได้ยาก ใช่ไหมฮะ แต่ว่าอย่างน้อยถ้าเราทำอาหารนั้นเองเรากล้ากินแน่นอน ถูกไหมฮะ
ค่ะ